สวัสดีครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะให้ทุกคนดูนะฮะอีกหนึ่งนะฮะ international นะครับ business นะครับแล้วก็เป็น global business อีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับด้วยไอเดียในการปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของการใช้ชีวิตของผู้บริโภคนะครับซึ่งนะฮะเขาเอาไอเดียที่ชื่อว่า cashback นะครับ cashback เนี่ยนะฮะ 20% นะครับมาให้ทุกคนเนี่ยได้มีสิทธิตรงนี้กันนะครับทีนี้นะครับบริษัทนี้ชื่อว่า Saivian นะครับภาษาอังกฤษนะฮะไม่บางคนอ่าน Saivian มันจะออกจีนๆแต่จริงๆไม่ใช่มันออก Saivian นะครับก็ต้องบอกว่านะครับในรูปแบบของตัวบริษัทเองเนี่ยเขาทำรูปแบบลักษณะของการทำออนไลน์นะฮะซึ่งให้เราเนี่ยนะครับเปลี่ยนจากในเรื่องของการใช้เงินนะครับจากเงินสดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับทั้ง2บัตรเลยนะครับจากนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าอายุในการเป็น member เนี่ยฮะจะอยู่ที่ 28 day นะครับ28 วันนะครับ global นะฮะ saving plan นะครับ membership นะฮะ125 US ดอลลาร์นะครับแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,500 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ ทีนี้เนี่ยแนวคิดนี้นะครับมันคือการให้ทุกคนเนี่ยนะครับจับจ่ายใช้สอยปกติเลยไม่ต้องซื้อของจากที่ไหนนะครับก็ใช้ชีวิตตามปกติของเรานะฮะมีการจับจ่ายซื้อของปกติไม่ต้องซื้อของกับบริษัทนะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องขายในส่วนของสลิปเนี่ยที่มีการซื้อนะครับที่มีการซื้อจากร้านค้าทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างชั้นนำร้านสะดวกซื้อนะครับหรือว่าแบรนด์ต่างๆนะฮะซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ มีผู้ประกอบการเนี่ยที่เข้าร่วมซื้อขายข้อมูลตรงนี้มากกว่า 430,000 แล้วนะฮะไม่ใช่แค่ 30,000 ตามหน้าเว็บนะครับซึ่งเราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยฮะ GSP นะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของ retail เนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าจะมีคุณไปปลั๊กกับแบรนด์นี้แบรนด์นี้แบรนด์นี้เท่านั้นจริงๆไม่ใช่คืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปซื้อแมคโดนัลล์สมมุตินะไปซื้อแมคโดนัลล์นะครับ1,000นะครับคุณไม่ได้ไปจ่ายเงินสดที่แมคโดนัลล์800 บาทนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับจ่ายเงิน 1,000 บาทเต็มๆเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ไอ้สลิปที่เราใช้จ่ายเนี่ยนะครับจากการรูดนะใช้วิธีการรูดนะฮะไม่ใช่เงินสดนะครับเอาสลิปตรงนี้มา cashback ได้ 20% ก็เหมือนกับตามจริงคุณได้เงินคืนมา200นั่นแหละนะครับง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาหารการกินซื้อของกินของใช้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของ hotel นะครับแล้วก็ในเรื่องของการบินด้วยนะครับรับหมดเลยนะครับในส่วนของ cashback นะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น global business มากๆที่ดีมากๆเป็นแนวโน้มที่แบบเจ๋งมากนะครับคือคุณสามารถนะครับมีไลฟ์สไตล์การซื้อขายของคุณเนี่ยนะครับไม่ใช่การซื้อขายแต่การซื้ออย่างเดียวนะครับ ได้แบบว่ามีการ save มากขึ้นแล้วคุณสามารถทำคอมมิชชั่นได้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะทำคอมมิชชั่นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการประกอบธุรกิจตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล Big Data นะฮะมาจากในตัวของแอป นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันให้คุณได้ใช้นะครับง่ายๆเลยนะฮะสามารถใช้ได้นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับทีนี้มาดูกันนิดนึงฮะ ในส่วนของหน้าเว็บเองเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเรากดเข้าไปดูนิดๆนะฮะคุณจะเห็นว่า มีจำนวนสมาชิกเนี่ยนะครับที่เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวนะผมขออนุญาต นะครับคือมันจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นในทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มากกว่า2,600,000 member แล้วนะครับที่มีการเข้ามานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับในส่วนนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนนะฮะได้มามีนะครับได้มามีส่วนหนึ่ง นะฮะได้มามีส่วนหนึ่งนะครับของการได้รับสิทธิประโยชน์ดีๆตรงนี้นะครับทั้ง cashback แล้วก็ commission นะครับจ่ายมากสูงสุดนะฮะถึง 3,000 เหรียญต่อวันนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจที่จะมาร่วมเป็นหนึ่งในทีม PSV1 ด้วยกันนะฮะมามีสิทธิประโยชน์ VIP แบบนี้ร่วมกันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ Saivian Thailand นะครับโอเคครับสวัสดีครับ